ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป
ไม่สนจะเป็นไปหรอกครับ
act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือนทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน
เจอกันไว้พวก
เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตี
ตาย นายจะเอาผมไม่ลง
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน
โง่เหี้ยโง่จัดเหลืองอ่ะ จัดไอ้เหี้ย
พวกคุณจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่
โง่อีกเหี้ยไปโง่จัดเลยมีแต่จำนวนปะวะไอ้เหี้ยมีแต่จำนวนปะวะไอ้ควายเหี้ยโง่จัดไอ้เหี้ย ฟรีเหี้ยเกิดมาก็ตายอีกไอ้เหี้ยโง่จัดโง่ดักงานไอ้เหี้ยกระจอก
ไหนขอดูหน่อยสิ
มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน
หลบดิ
หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการ
เนี่ยมาดูคอฟรีเฉย
หลบ
ที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกวนส้นตีนและเกรียนมันเป็นกงเกวียนกงกรรมบางคน
ต่อคิวแล้วก็หาว่ะ โอ้ย
สิบแปด ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรง
มาอะไรกันเนี่ย
มันสองสมมันก่อนมันจะเยอะไปกว่านี้ถอยไปดีกว่า
ธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น
ดีกว่าค่อยเจรจา
Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น
ไปดีกว่า
Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit.
เงียบเชื่อ ดิ
Them big red by your mama lipstick.
มา
You should watch her cut because she had a big clit.
ไม่ไม่ไม่อีกคนนึงมาเจร จากันหน่อยดิ
Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is.
แม่ตามขึ้น จากไหนอะ
Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious.
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นและก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชือด
ไม่ไปเล่นไหมเล่นไหมตัวนี้เล่นไหม เล่นไหมเล่นไหมไอตัวนั้นเล่นไหม
แต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก
โง่เหี้ย
ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน
โง่หนึ่งไอ้ควาย
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกคุณจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน
โง่หนึ่งไอ้ควาย
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
โง่ไอ้เหี้ย เอ้ากูตาย